ไปดูครึ่งหลังกันเลยครับว้าวลูกนี้โหม่งเข้าไปแล้วครับโอ้แต่ว่า ไม่ได้ครับฮวนปาโบโซลิน เดี๋ยวดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้เหมือนจะไม่ได้ครับ ว่า ดูอีกทีครับบอลทางขวาครับซานเนติเปิดมาตรงนี้เช็ดมาก่อนแล้วก็โอ้โห ใช้มือปัดครับมา เลียนแบบเดียโก้มาราโดน่าซะแล้วครับ นี่เป็นเกมที่เตะกันไปในปี 2005 นะครับ คู่รักคู่แค้นครับอาร์เจนกับอังกฤษ ครึ่งหลังนะครับ เอาละครับฟรีคิกของอาร์เจนครับ ฮวนโรมันรีเกลเม่หยอดมาลูกนี้โหม่งตั้งเข้าไปด้านในแล้วก็ชาร์จอีกทีครับเรียบร้อยครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับอายาล่า2-1ครับอาร์เจนตินา โอ้โหดูครับ เป็นวอเตอร์ซามูเอลครับตั้งไปแล้วก็ชาร์จครับโอ้โหไม่รู้มันเข้าไปหรือยังครับแต่ว่าก็ ไม่เอาชัวร์ไว้ก่อนครับอายาล่า ดูครับ บอลมันก็จะเข้าอยู่แล้วครับ แล้วก็ยันเข้าไปอีกทีหนึ่ง 2-1 ครับอาเจนเปิดมาลูกนี้มงสกัดได้เกี่ยวติดครับไปแล้วครับเจอราร์ดไหลเลียดกลับมาแฟงแลมพาดโอ้โห สูงเกินไปครับแลม โอ้โห ตะลุยไปดีครับเจอราร์ดแล้วก็ตบกลับมาครับ ดูอีกทีครับบอลยาวของเบคแฮม เนี่ยครับสกัดมาเข้าทางครับตะลุยเลยครับเจอราร์ดแล้วก็คืนกลับมาครับแลมพาร์ดครับโอ้โหกลางประตูครับแต่ว่า สูงเกินไปครับอังกฤษลุยต่อครับโจโคจี้เข้าหาครับสับหลอกโจโคแหวกมาแล้วครับให้มาย้อนหลังนิดนึง ยังได้อยู่ครับขวาเติมเอาละครับอังกฤษ ดึงจังหวะกระชากไปเองครับแล้วก็หยอดมาลูกนี้โมงสกัดมายิงสวนเลยครับ หลุดอีกทีครับแลมพาร์ด ใส่เต็มๆครับคราวนี้ไม่ตรงกรอบครับแลม โอ้ดูครับมงสกัดนี่เหมือนตั้งมาให้เลยครับวิ่งมาหวดครับ ไม่ตรงกรอบครับ เอาละครับมาดูฟรีคิกของอังกฤษครับ จับตาดูเบอร์ 7 ให้ดีครับเดวิดเบคแฮม ระยะนี้นี่ยิงได้เลยนะครับ เอาละครับเอายังไงดีเป็นเบคแฮมครับวิ่งมาปั่นลูกนี้ปัดออกมาแล้วก็ซ้ำอีกทีโอ้โหยังตามบล็อกได้ครับ จังหวะซ้ำโดยไมเคิลโอเว่นครับแต่ว่าอับบอดันซีรี super save ครับ โอ้โห ดูครับฟรีคิกของเบคแฮมมุดลงครับ กระชอกออกมาแต่ว่า มีฉลับนิดๆด้วยครับแต่ว่า ก็ยังเซฟได้ครับอับบอดันเซรี อาเจนต้องตอบโต้บ้างครับมักซี่ให้มา วิ่งฉีกมาแล้วครับซันเนติหยอดมาลูกนี้เคลียร์มาอ้าวเกี่ยวติดครับแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นเกมรุกอ้าวโดนตัดอีกทีนึงอาเจนแทงหลุดมาแล้วครับแล้วก็โอ้โหยากไปหน่อยแล้วยิงสวนอีกทีก็ยังติดบล็อกครับโอ้โห เป็นทางแม็กซี่โรดริเกสครับ โอ้โห ดูริเกไม่ให้ครับซาวิโอล่าครับ ออกไปบล็อกได้ก็จริงแต่ว่าโดนยิงสวนครับ แต่ยังติด อังกฤษลุยต่อครับ เบคแฮมเปิดบอมเข้ามาลูกนี้แล้วก็ได้บงเข้าไปแล้วครับ2-2ครับไมเคิลโอเว่น โอ้ตีเสมอได้ครับอังกฤษครับช่วงท้าย 2 เท่าครับ โอ้โห เอาจนได้ครับอังกฤษ โอ้โห ไม่ใช่เบ็คแฮมก็เป็นเจอราร์ดครับ เปิดมาแล้วก็นี่ครับ ดูอีกทีครับเจอราร์ด วางมาแล้วก็ เข้าหัวพอดีครับไมเคิลโอเว่นครับ โอ้โห เฉียบคมจริงๆครับ